เรื่องที่หก กลลวงของหญิง ท่านสู้กลืนหญิงไว้ในท้อง ยังรักษานางไว้ไม่ได้ แล้วใครจะไปรักษานางได้เล่า ในบริเวณป่าหิมพานต์ มีฤาษีองค์หนึ่งปลูกอาสมอยู่ตามลำพัง ฤาษีองค์นี้ได้บรรลุอภิญญาสมาบัติ มีตาทิพย์สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ แม้จะอยู่ในที่ลับได้ ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นฤาษีนั้น ไม่ไกลจากอาสมของฤาษีนั้น มีรากสดตนหนึ่งอาศัยอยู่ รากสดตนนั้นคุ้นเคยกับฤาษี เขามาหาและฟังธรรมจากฤาษีอยู่เนืองๆ แต่ครั้นกลับไปที่อยู่ก็แอบไปซุ่มยืนอยู่ในดง คอยจับผู้คนที่ผ่านไปมากิน คราวหนึ่ง มีหญิงสาวรูปสวยคนหนึ่งเดินทางไปเยี่ยมบิดามารดาที่บ้านเกิด ซึ่งอยู่ชายแดน แล้วกลับมาเมืองพาราณสี ซึ่งเป็นบ้านของสามี นางพาบริวารจำนวนมากผ่านมาทางนั้น รากสดเห็นแล้วก็ดีใจ ที่จะได้กินอาหารอันโอชะคือเนื้อมนุษย์ จึงแปลงร่างให้น่ากลัว แล้วรีบวิ่งไปหาหญิงสาวพร้อมทั้งบริวาร พวกบริวารเห็นแล้วต่างตกใจกลัว จึงพากันทิ้งอาวุธ หลบหนีไป ทิ้งไว้แต่นายสาวให้นั่งอยู่บนยานพาหนะตามลำพัง รากสดมาเห็นนางใกล้ๆ แล้วก็เกิดรักใคร่ อยากได้นางมาเป็นภรรยา จึงนำตัวไปยังถ้ำที่อยู่ของตน ครั้นได้นางเป็นภรรยาสมใจแล้ว รากสดก็รับผิดชอบเลี้ยงดู ด้วยการออกหาอาหารชนิดต่างๆมาให้ มีทั้งเนื้อสัตว์ เนื้อปลา ผัก และผลไม้ เท่าที่สามารถจะหามาได้ นอกจากนั้น ยังได้หาเครื่องแต่งตัวชนิดดี ราคาแพงมาให้ เพื่อนางจะได้ใช้แต่งตัวให้สวยงาม รากสดได้หากล่องมาใบหนึ่ง เวลาจะออกไปข้างนอก ก็จะเอานางใส่กล่อง แล้วกลืนเก็บไว้ในท้อง ทั้งนี้ก็เพราะกลัวว่านางจะหนีไป ดังนั้น เวลาที่จะไปไหนก็มีนางไปด้วย หญิงสาวอยู่กับรากสด แม้จะไม่ค่อยมีอิสรภาพมากนัก แต่ก็มีความสุขพอสมควร เนื่องจากได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี วันหนึ่ง ขณะที่ออกไปข้างนอก รากสดรู้สึกร้อน คิดอยากจะอาบน้ำ จึงไปยังสระน้ำแห่งหนึ่ง ก่อนลงอาบน้ำได้คายเอากล่องออกมาจากท้อง จากนั้นจึงได้เปิดกล่องนำนางออกมา ฉันอยากอาบน้ำจ้ะนาย นางอ้อนวอน รากสดได้ฟังดังนั้นจึงอุ้มนางลงไปอาบน้ำในสระ ขัดสีชวีวันจนนางพอใจแล้ว จึงอุ้มกลับมาใส่กล่องแล้วก็ให้นางแต่งตัว คอยฉันอยู่ที่นี่นะ รากสดบอก หลังจากปล่อยให้นางนั่งผึ่งตัวอยู่ข้างนอกกล่อง นายจะไปไหนล่ะ นางถาม จะไปอาบน้ำบ้างนะสิ รากสดตอบ แม้มันร้อนเหลือเกิน ว่าแล้วรากสดก็กลับไปที่สระน้ำ ลงอาบน้ำจนเพลิน โดยชะล่าใจว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับนางผู้เป็นภรรยาของตน ฝ่ายหญิงสาวขณะที่นางกำลังผึ่งตัวอยู่นั้น ได้มีวิชาธร ตนหนึ่ง สะพายดาบเหาะผ่านมาทางนั้นพอดี นางเห็นเข้าแล้วก็กวักมือเรียกให้ลงมาหา ผู้หญิงเรียกเรา วิชาธรดีใจ และรีบลงมาหานางพลางร้องถาม มีอะไรหรือคนสวย ท่านจะรีบไปไหนล่ะ นางถามพร้อมเชิญชวนให้เขาอยู่กับนาง นางเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง เมื่อวิชาธรรับปากจะอยู่ร่วมอภิรมย์กับนาง นางจึงให้เขาเข้าไปคอยในกล่อง ฝ่ายนางก็นั่งบนกล่อง ทำทีเป็นรอคอยรากสด จนเมื่อเวลารากสดเดินกลับมา เห็นแต่ไกล นางแสดงตัวให้เขาเห็นเพื่อความมั่นใจว่า นางยังอยู่ แล้วนางก็รีบเข้าไปในกล่องนอนทับบนร่างของวิชาธร แล้วดึงผ้าห่มของนางมาคลุมอย่างมิดชิด ฝ่ายรากสดเดินมาเห็นนางแต่ไกล ก็ดีใจว่านางยังอยู่ และเมื่อมาใกล้ เห็นนางนอนคุมโปงอยู่ในกล่อง ก็ไม่เฉลียวใจแต่ประการใด จึงหยิบนางกลืนลงไปไว้ในท้องดุจเดิม จากนั้นก็เดินกลับถ้ำที่อยู่ของตน ระหว่างทางนั้นเอง เขาก็คิดถึงฤาษี เราไม่ได้พบพระคุณเจ้าของเรามานานแล้ว วันนี้น่าจะถือโอกาสไปนมัสการท่านดู ครั้นคิดอย่างนี้แล้วรากสดจึงเดินทางไปหาฤาษี ฝ่ายฤาษีนั่งอยู่ในอาสม เห็นรากสดเดินมาแต่ไกล และเห็นด้วยตาทิพย์ว่า มีคนสองคนอยู่ในท้องของเขา จึงพูดเป็นปริศนาขึ้นว่า คนสามคนนี้มาแต่ไหนกันนะ มาเถิดมานั่งบนอาสนะ เธอสามคนสบายดีหรือ ไม่ได้มาที่นี่เสียนาน รากสดได้ฟังฤาษีร้องเชื้อเชิญอย่างนั้นแล้ว รู้สึกแปลกใจ เพราะเห็นว่าตัวมาคนเดียว แต่ฤาษีนั้นกลับกล่าวกับเราว่า มาสามคน เขาคิดต่อไปว่าฤาษีนี่ท่าจะไม่ปกติเสียแล้ว ครั้นเข้าไปนั่งใกล้ๆไหว้แล้วก็พูดว่า วันนี้ข้าพเจ้ามาเพียงคนเดียว ไม่มีใครมาด้วย สักคน แต่ท่านกลับถามว่า คนสามคนมาจากไหน ฤาษีได้ฟังรากสดพูดอย่างนั้นแล้วก็ยิ้มให้เล็กน้อย แล้วถามว่า เธอต้องการจะฟังเรื่องจริงไหม เมื่อรากสดตอบรับฤาษีจึงกล่าวว่า เธอรักษาภรรยาของเธอไว้ในท้องทุกเมื่อ ฉะนั้นเธอจึงไปไหนมาไหนกับเธอเสมอ แต่ตอนนี้มีวิชาธรอยู่ในกล่องในท้องของเธอด้วย นางอภิรมอยู่กับเขา ฉะนั้นฉันจึงว่าเธอมากันสามคน รากสดได้ฟังดังนั้นแล้วก็กลัววิชาธรจะทำร้ายตน จึงรีบคายกล่องออกมาจากท้อง แล้วก็เปิดกล่อง ทันทีที่ฝากล่องเปิดนั้นวิชาธรก็ร่ายวิชาคือดาบแล้วก็เหาะขึ้นไปในอากาศ ฝ่ายรากสดเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นไปอย่างที่ฤาษีพูดก็ดีใจ จึงเข้าไปหมอบกราบแทบเท้า พลางพูดขึ้นว่า ท่านผู้มีตบะสูง ท่านทำดีแล้ว ท่านเห็นคนประมาทแล้วช่วยเหลือเขา ดูเถอะ หญิงที่ข้าพเจ้าเฝ้าทนุถนอม กลับมาทำร้ายข้าพเจ้าโดยปันใจให้ชายอื่น ข้าพเจ้าบำรุงบำเรอเธอทั้งคืนทั้งวัน เหมือนฤาษีบำเรอไฟ แต่นางกลับไปทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ฤาษีได้ฟังแล้วก็กล่าวปลอบต่างๆพร้อมทั้งกล่าวเตือนมิให้ทำบาป ให้รักษาศีล รากสดก็รับปาก ครั้นกลับมาถึงถ้ำก็บอกภรรยาว่า แม้ฉันจะกลืนเธอไว้ในท้องก็ยังรักษาเธอไว้ไม่ได้ แล้วใครจะไปรักษาเธอได้เล่า ครั้นแล้วเขาก็ส่งนางกลับถิ่นมนุษย์ ตัวเองก็กลับเข้าป่าไป ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใจคนนั้นเป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก และถ้าหากเอาชนะใจใครไม่ได้แล้ว แม้จะหน่วงเหนี่ยวเข้าไว้อย่างไรก็ไม่อยู่ เหมือนรากสดที่ไม่สามารถจะหน่วงเหนี่ยวใจหญิงสาวไว้ได้ฉะนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ